หน่วยเดินทางทั่วไทย
อ่ามาดูในเนื้อหาของเรากันนะคะเด็กๆ การเดินทางมีความสำคัญยังไงเด็กๆรู้ไหมเอ่ย การเดินทางค่ะเป็นการนำยานพาหนะพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการ การเดินทางนะคะแบ่งเป็นออกสามเส้นทางค่ะเด็กๆ ได้แก่ทางบก ทางน้ำ แล้วก็ทางอากาศ ในภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือทางบก ทางบกของเรามีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่ามีรถไฟ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน รถยนต์ รถบรรทุก ก็คือการเดินทางบนถนนนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ อ่ามาดูทางอากาศกันบ้าง ทางอากาศมีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆ อ่าเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ มีบอลลูน มีเครื่องบิน มีเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆเคยนั่งเครื่องบินไหมเอ่ย ต่อมานะคะ มาดูทางน้ำกันบ้าง ทางน้ำก็มีเรือยนต์ค่ะเด็กๆ อ่า เรือใบ แพ เรือพาย หรือว่าเรือแจวนะคะเด็กๆ แล้วก็เรือดำน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆชอบนั่งเรือกันไหมคะ ต่อมามาดูการใช้ยานพาหนะให้ถูกวิธีกันนะคะเด็กๆ อ่า ก็คือการใช้ยานพาหนะให้เหมาะกับการเดินทางนั่นเองค่ะเด็กๆ หากเด็กๆจะต้องเดินทางไปที่ไกลๆ เด็กๆก็ควรจะใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะเพื่อประหยัดเวลา แต่หากเด็กๆเดินทางในระยะใกล้ๆ เด็กๆอาจจะเดินหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้นะคะ ต่อมา มาดูการดูแลยานพาหนะให้ถูกวิธีค่ะ อ่า ยานพาหนะนะคะ จะต้องมีการซ่อมบำรุง เพื่อให้ช่วยในการขับเคลื่อนเป็นไปอย่างปกตินะคะ อย่างเช่นรถก็ต้องเติมน้ำมัน ตรวจเช็คเครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอให้อยู่ในสภาพที่ดี พร้อมในการใช้งานและปลอดภัยในการเดินทางนะคะเด็กๆ อ่า ภาพนี้เป็นการเดินทางให้ปลอดภัย เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ เขาสวมหมวกกันน็อก อ่า สวมหมวกกันน็อก หากว่าเกิดอุบัติเหตุ หัวของเราจะได้ไม่กระแทกกับพื้นถนนเพื่อไม่เกิดเป็น อันตรายที่ร้ายแรงนะคะเด็กๆ ส่วนในภาพนี้ค่ะ อ่า ผู้ชายคนนี้คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยในการนั่งรถยนต์ หยุดตามสัญญาณไฟจราจร ไฟแดง รถจะต้องหยุด ไฟเขียว รถจึงสามารถไปได้ ส่วนไฟเหลืองหรือสีส้มนะคะ เด็กๆ จะต้องระวังนะคะ เป็นไฟระวังให้เราระวัง อ่า ต่อมา รถคันนี้ค่ะ เด็กๆเห็นเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองไหมเอ่ย เขาเดินทางโดยรถยนต์ แต่ เด็กคนนี้เขาไม่นั่ง เขาเป็นไงคะ เขายืน ยืนเล่นอยู่ อย่างนี้ไม่ปลอดภัยนะคะ เด็กๆ หากว่ารถมีการเบรกกระทันหัน เด็กอาจจะล้มลงมา อ่า ต่อมาค่ะ รถคันสีเหลือง ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะ เล่นมือถือขณะนั่งรถ ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ในการมองทาง ไม่ทันระมัดระวังหรือประมาทเกินไปนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆ เห็นอย่างนี้แล้วต้องระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ